สวัสดีค่ะ ช่อง Getna Gamer นะคะ อ่า อี พี นี้เป็น อี พี เฉพาะกิจนะคะ เป็นวิธีเล่นบน พี ซี นะคะ อัปเดตณวันนี้นะ จริงๆอาจจะมีบางคนเข้าไม่ได้ตั้งแต่เมื่อเย็นแล้วนะคะ แต่ว่าก็มีบางช่องนะคะที่เขาทำไปแล้วนะคะ แต่สำหรับ เอ่อ เผื่อคนที่เขายังทำไม่ได้หรือผ่านไปผ่านมานะคะ ก็มาดูวิธีตามนี้เลย โอเค พลอยเริ่มเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ โหลดโปรแกรม แอล ดี Player มานะคะ เป็นเวอร์ชันไหนก็ได้ เวอร์ชันสามก็ได้ เวอร์ชันสี่ก็ได้ แล้วแต่จะสะดวกในการโหลดของแต่ละคนเลยนะคะ เสร็จแล้ว กดเข้ามาที่ เอ่อ สำหรับบางคนที่มีไฟล์เกมนะคะของ Xross อยู่นะคะ ก็ทำการลบทิ้งไปก่อนนะคะ ด้วยการกดดับเบิลคลิกแล้วก็โยนใส่ขยะไปเลย โยนใส่ถังไปนะ เสร็จแล้ว ทุกคนนะคะก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้เนาะ ก็คือลบทิ้งไปแล้วมันก็จะไม่เจอตัวแอปเกมใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเข้าไปที่ แอล ดี Store พอเข้ามาปุ๊บ ทุกคนเห็นแอปเกมใช่ไหมคะ Xross Chronicle นะคะ กดเข้าไป กดติดตั้งแอปนะคะ แล้วก็ติดตั้งแค่นี้เสร็จเลย ทุกคนกดติดตั้งแค่นี้ก็เสร็จ แล้วก็เล่นเกมได้เลยนะคะ เล่นเกมได้ปกติเลย อ่ะ โอเค บอกวิธีแก้ไขณปัจจุบันมาให้แค่นี้นะคะ เผื่อบางคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มาเพียงสั้นๆนะคะ โอเค ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ